อ๋อ มันต้องการกลางกลาง กั้นหายใจเดินไปเลยมึง เป็นไง อ๋อวิ่งเร็ว อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ้าวเหี้ยอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยเหี้ย ควาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยหันหน้าไปยิงมันเหี้ยสีแดงสีแดงสีแดงโอ้ยเหี้ยปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์เอ้ยกูหลบเลเซอร์ได้ไอ้ขีดเดียวขีดเดียวขีดเดียว มึงเหลือแค่ขีดเดียวกูจะชนะอยู่แล้วอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเกม Roblox กันนะคะ อันนี้ก็เป็น map ผีอะทุกคนโอเคไปกดเลยเอาเอาง่ายๆก่อน อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะเริ่มแรก เฮ้ย เหี้ยเหี้ยต่อไปกดเลย กด E ก่อนนะ อ้าวเหี้ยอ๋อตกใจเฮ้ยทุกคนเลยยังไงต่อ
บล็อกบักโบร้านจำหน่ายไอดีเกม Roblox เริ่มต้นแค่หนึ่งบาท มีโอกาสได้เผ่า V สี่ ในราคาหนึ่งบาท แถมไอเทมโหดๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยค่ะ
อ๋อ ให้เพื่อนนำก่อนอ๋อไม่เป็นไรเดินได้เลย เชี่ยกูตกใจเลยเนี่ย run run มันบอกให้ run เหี้ยเหี้ยผีมาข้างหลังเนี่ยเลยเฮ้ยกูเห็นได้ไงได้ไงจริงด้วยอ้ารีบเดิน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 ไอ้เหี้ยนี่เดินเร็วสุดแล้วนะเร็วเร็วเร็วติดบั๊กอะมึงอะติดบั๊กนะ เร็ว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 ไป เร็ว แล้วยังไงต่อกระโดดเฮ้ยทำไมมันตายอะ เฮ้ยทำไมมันตายต่อหน้าต่อตา แล้วยังไงอ๋อขึ้นไป เร็วเร็วกระโดดโอเคไปแล้วยังไงต่อไปไหนอะซ้ายขวา โอเคไปช่วงนี้ เออเดินไปเห็นไหมกูรอดพ้นมาจากผีได้แล้วเฮ้ยยังไงอะ อุ้ย เย้ เฮ้ยคุยเอาไหมเอาไหมเอาไหม เฮ้ยทุกคนมันต้องเล็งดีๆอะ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวนะฮึบเอา ต้องมุมมุมต้องแบบขอบขอบเลยอะ เออเอาไหมเอาไหม นี้มันจะสักเท่าไหร่เชียเออเอาอ้าวไอ้เชียเอ้ยมัวแต่มองอันนี้เอานี้โนกูไม่ซื้ออะไรทางนั้นนะคะ ไปเร็วๆเอาใหม่ ก็บอกไม่ซื้อไม่ซื้อไงเอ๊ะไป เอาใหม่เล็งเล็งใหม่เล็งใหม่อืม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 ไป let's go อ้าวเยอะเยอะเยอะอือหือก็แค่นี้เองไป อุ้ยอุ้ย กระโดดไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย ทิ่มแทงจิตใจ มันทิ่มแทงเอาใหม่ ก็บอกไม่ซื้อไงเอ๊ะไป นะไอ้เชี่ยอะไรทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย โหยน้องหัวม่วงเอาใหม่เลย เอาใหม่ เอาใหม่โอเคโอเค ฮึบ อืมอืมอ๋อมันต้องการกลางกลาง มันต้องกลางๆตรงนี้หน่อย เอาไหม แม่ เราอะเออ ทุก ทุกอย่างต้องมีบทเรียนทุกคน อ่ะ ใจเย็นนะ เฮ้อ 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 โอเค ไป let's go เลี้ยว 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 อุ้ย อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้เหมือนมีที่ให้ยืนตรงกลางหน่อยหนึ่ง อันนี้คือเราเล่นแบบไม่ดูใครเลยนะทุกคน ไม่ได้ดูใครมาก่อนเลยอะ เออ ให้มันแบบผจญภัยอะ หยุด ไอ้ เอ้ย อ๋อ มันหยุดได้ มันหยุดได้ เห็นไหม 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 ชุบ หยุด หยุด เห็นไหม เนี่ย โอเค ทุกคนเรา ไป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 เอ้ยเชี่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 ยโอเค ไปไปไปต่อ ไปต่อ อันนี้ต้องกระโดดขึ้นบันไดไป ตุ๊บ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  อืมอืมอืมกระโดด กระโดด เฮ้ย แล้วยังไงต่อ อ๋อ กดให้อะไรลงมา บันไดลงมา โอเค ออกสิ ติดบั๊กอะไรล่ะ โอเค ขึ้น ขึ้นไป let's go โอ้โห สูงอยู่นะ เออ อุ้ย มีเงาตัวเองด้วย มีเงาตัวเองด้วย สูงอยู่ สูง สูงอยู่ อึ๊บ นะ อันนี้คือห้ามโดนพัดลมนะ ตอนเดินเข้าไป เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไป โอเค อ้ายนี่มันพัดลมมันเร็วอะ นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วยังไงเนี่ย เยอะเยอะเยอะเออ กระโดดหนึ่งที โอเคไป อุ้ย โอ้ย อ๋อ อันนี้ลงบันไดเฉยๆ อันนี้ก็คือแบบเดินซิกแซกได้เลยนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ขอเล็งแป๊บนึง เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ เออ เออ โอเค ไป ไป อุ้ย กั้นหายใจเดินไปเลยมึง เฮ้ย เห็นข้างล่างไหมแหลมๆอ่ะ คือทิ่มไปก็คือแบบไส้ไหลอ่ะ คือไม่มีใครมาด้วยแหละ กด E โอเค กดแล้วยังไงต่อ อ๋อ อารมณ์แบบต้องไปกดฝั่งนู้นด้วย ถึงจะเดินไปได้ นะ เอ้ย กูจะพลิกกลับตัวยังไง โอเค โอเค เห็นไหม พอกด E ปุ๊บ ท่อหายแตกเลย ไป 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 โอเค โอเค อุ้ย เธอฉันแพ้อะไรแบบนี้มากเลยอะโอ้เอ้ยเย่เย่เย่เอ้ย อีกทีซ้ายทีซ้ายอืมเป็นไงล่ะคะ อันนี้คือเดินชนแล้วเป็นไง อ๋อวิ่งเร็ว อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ้าวเหี้ยอะไรของกูเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ย เอาใหม่ เฮ้ย อืมไม่ได้ละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คอยดูนะ คอยดูคอยดู อืมมามาดิมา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 เร็วก็เร็วดิเร็วดิเร็วเร็วเร็วเออไอ้เหี้ยผีเอ้ยเหี้ย เออไปไปไป กูไม่กลัวมึงหรอกมามาเร็วอีกขอเร็วกว่านี้ค่ะขอเร็วกว่านี้ เร็วเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ้า เห็นไหม อุ้ยมันหัวเราะอะไรอะแล้วยังไงต่อ อุ้ย อุ้ยมีเพื่อนเล่นแล้วว่าอุ้ยขอดูเล็บมันก่อนมันเป็นไง เอ้ยเหี้ย <laughs> มันหลอกตา มึงมันหลอกตา เออนะ เอาใหม่ อุ้ยมันต้องใกล้ๆ เอาใหม่มันหลอกตาเกินไป เฮ้ยทุกคนเราจะไม่พูดคำหยาบนะเราห้ามพูดคำหยาบนะเราเป็นมาตราดานะโอเค เอาใหม่ขอบขอบขอบนี้เป็นไงอือหือ ไอ้เหี้ยเฮ้ยข้างหน้าจะถึงอยู่แล้ว แม่งเอ้ยเอาใหม่เลย จะถึงอยู่แล้วข้างหน้าอีกนิดเดียว ก็คืออ๋อ อ่าตั้งกี้มีบักอยู่เลยอุ้ยทำไมมันไปได้อย่างรวดเร็วเลยอะเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยทุกคนเราต้องทำได้ เราต้องทำได้อืมมาไอ้กูไม่อยากแพ้เลย มีตัวช่วยไหมคะอยากเอาเอฟจีธนบัตรเดี๋ยวนี้เลยขอตัวช่วยเลยค่ะ ไม่เอามาแล้วเราต้อง เราต้องช่วยตัวเองสิทุกคนเราต้องทำได้เออ เฮ้ย โอเคโอเคอืมหรือจะสู้อะคะอุ้ยไอ้เชี่ยนี้มันเร็วมากเลย เเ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 เออ นี่ อันนี้เป็นแบบ อึ๊บอัพอัพ อืม ก็ไม่เท่าไหร่เอ้ยเหี้ยอะไรกูเดี๋ยวเหี้ยอะไรกูเออ มันดูหลอกตามันดูแบบ ดูภาพวาดอะ อุ้ยอันนี้คืออะไรอะ ให้เลือกเหรอ โอเควางหนึ่งอันอ๋อให้ให้หยิบมาไว้ครบสามอัน โอเค ให้หยิบมาโอเคอีกอันหนึ่ง เอออีกอันนึงอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไป let's go แล้วขอกระโดดก่อน โอเควางเลยแล้วก็ต้องไม่กดสีแดงด้วยไหมหรือต้องกดวะอ่ะกดไปเถอะไม่เป็นไร อ๋อกดสี ไอ้เหี้ย มึงที่กูวางไว้เมื่อกี้ มันถูกแล้วไว้แต่ว่ากดสีแดงแล้วกูกดสีแดงกูต้องมาเดินบนใหม่เลย บอกฟากเออเอาใหม่เลย เหี้ยเอ้ยเอาใหม่เลย มือมันถูกต้องอยู่แล้วอะเออแต่แบบ ความอยากกดอะเนาะเออ เอ้ยโอเคไปไอ้เหี้ยเหี้ยอีกอันนึง อีกอันนึงสุดท้ายแล้วกูปีนเลยกูไม่กลับมากดหรอกค่ะ ชึบชึบชึบโอเค โอเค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 ตึ๊บ ไปยังไงต่อ เราถึงสิบสี่โอ้โหเพื่อนมาถึงยี่สิบเอ็ดแล้วทุกคนเราอยู่สิบสี่อยู่เลยอะ เอาอันนี้คือยังเอากด E โอเค โอ้ว้าวว้าว อุ้ยฉันแพ้อะไรที่มันเป็นเลเซอร์แบบนี้มากเลยแบบแพ้ ตลอดเลยแบบ นิดนึงคือจะต้องแบบอ้าว เห็นไหม เฮ้ยฉันเห็นเพื่อนทำอะไรอยู่อะ อุ้ยแล้วเมื่อไหร่จะชนะอะ อ๋อคือมันต้องแบบ control ตัวเอง ไอ้ชี้แล้วกูว่าเดี๋ยวกูจะได้เนี่ย มันต้อง control ตัวเองให้มันแบบมันสามกระดึงอะทุกคน เฮ้ยอุ้ยอันนี้ยากอะจะเล่นได้ไหมอะ ยังไงอะให้เพื่อนนำไปก่อน อึ๊บโอเคเราว่าเราได้ทุกคน เออเออเอยอันที่สองอันที่สองอันที่สองอันที่สาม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 โอเคอันสุดท้ายอันสุดท้ายอ้าวเห็นไหม มึงดูค่ะเออเป็นยังไงล่ะโอ้โหยังไม่จบ นึกว่าจบแล้วแม่งให้กระโดดอีกโอ้โห เอาน่าฉันทำได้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 ฉันทำเล้ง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 เออเออโดนโดนไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยจะได้อยู่แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กูต้องเริ่มใหม่ เฮ้ยอย่าบอกว่าให้เริ่มใหม่ตั้งแต่อันเนี้ย โอ้โห มึงไม่ให้เริ่มใหม่แต่อันนี้เลยอะ เอาใหม่เออเฮ้ยกูว่ากูเริ่มเก่งแล้วนะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเออเออเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง เชี่ยมันให้เริ่มถ้าถ้าคือพลาดอันเนี้ยกูต้องไปเริ่มใหม่อันเนี้ย ไม่ได้การละกูต้อง เล้งเล้งเล้งโอเค อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไม่มั่นใจว่าไม่มั่นใจขออีกทีอีกทีหนึ่งอีกที ให้กำลังใจเพื่อนก่อนเฮ้ยกูไม่ไปยืนหรอกเดี๋ยวกูตก กูต้องไปเริ่มใหม่ไม่เอาอะถึงเท่าไหร่แล้วสิบเจ็ดโอ้ยถึงยี่สิบเอ็ดจะถึงแล้ว ใกล้ความจริงแล้วใกล้จะชนะละ อุ้ยนี่คือตาลายมากอะ อุ้ยฉันก็หายใจอยู่ ตาเทตาเทตาเทเฮ้ย มึงคือเหมือนเล่นมายากลมายกรรมอะไรสักอย่างอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เย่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  เออเออเออ อุ้ยอันนี้คือแบบ คือเดี๋ยวนะ แค่ข้างๆสีขาวดำก็หลอกตาจะตายอยู่แล้วใช่ปะอันนี้ยังมาหมุนอีกโอ้โห เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยอันนี้ยากอ่ะ เท่าไหร่ยี่สิบเฮ้ยทำไมเพื่อนมันขึ้นไปยี่สิบสองแล้วสรุปมันมีเท่าไหร่เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยกูต้องไม่ก้าวผิดกูต้องไม่ก้าวผิด โอเคโอเคไอ้เหี้ยกูบอกแล้วกูต้องไม่ก้าวเอ้ยเอาใหม่เลย เอาใหม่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  no แจงโอเคไป ไป ไป อย่าก้าวผิดขอร้องเขียวเขียวแล้วฟ้า ฟ้าแล้วดำเออเออเออ มันน่ากลัวว่ะดูดิ อะไรอะอย่าบอกว่า อย่าบอกว่า ก็กระโดดใส่ไปเลยสิครับ เอ้ย อุ้ย คือยังไงอะคือต้องสู้เหรอ อย่าบอกว่าด่านสุดท้ายเลยว่า อย่าบอกว่าต้องสู้อะ เชี่ยต้องยิงว่ะ ไอ้ถอยถอยถอย ยิงถอยคือถ้าหลอดสีแดงอะคือต้องให้หลอดสีแดงอะไอ้ถอย ไอ้เหี้ยอย่าให้มันยิงเลเซอร์ใส่นะเว้ย ถอยมาอย่าให้มันยิงเลเซอร์ใส่มือมือเออถอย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 ไอ้เหี้ยถอยถอยกลัวกูต้องหนีก่อนหนีก่อนหนี หันหน้าไปยิงมันไอ้เหี้ยสีแดงสีแดงสีแดงโอ้ยเหี้ยปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์เอ้ยกูหลบเลเซอร์ได้ไอ้ขีดเดียวขีดเดียวขีดเดียว มึงเหลือแค่ขีดเดียวกูจะชนะอยู่แล้วอ่ะ อ๋อมันไม่ให้เริ่มใหม่โอเคค่อยยังชั่วมือถ้าให้เริ่มใหม่คือโกรธเลยนะ โอเคไม่ให้เริ่มใหม่ มาเลยเหลือแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวหมามึงหมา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 เออไปกระโดดเข้าสีฟ้าไปเลย แล้วยังไงอ๋อต้องกระโดดเข้าอันนี้โอเค จุ๊บ เฮ้ยทำไมเพื่อนไปยี่สิบสามอะสรุปคืออะไรกันแน่ อุ้ยมาแล้วแล้วมาแล้ว คืออะไรอะเข้าป่าแล้วยังไง แล้วยังไง เหี้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเฮ้ยมือเสียงมาแล้วอ่ะเฮ้ยเสียงมาแล้วเฮียกูต้องหนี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 อะไรไม่รู้กูไปหันไปมองด้วยอะไรไม่รู้กูไปหันไปมองด้วยกูหนีก่อนแล้ว ยังไงยังไง เฮียกูเดินก่อนแล้วกูไม่สนใจข้างหลังเฮ้ยเงาตัวเองเงาตัวเองเออโอเคโอเค เฮียเสียงเสียงข้างหลังมาแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ยกูหนีก่อนเลยเดินให้มันเร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้ไงวะ กูจะไม่หันไปมองขอร้อง เฮ้ย เฮ้ยทำไมตอนนี้ฉันอยู่อันดับยี่สิบสองวะเฮ้ยทำไมฉันแบบ เฮ้ยเหี้ยเงาตัวเองโอเคไม่เป็นไร จะไม่หันไปมองจะไม่หันไปมอง โอเค โอเค ขึ้นมา ขึ้นมาลูก ว่ายน้ำขึ้นมา ว่ายน้ำขึ้นมา ขึ้นเนี่ย ขึ้นยังไงอะว่ายน้ำขึ้นมาก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง โอเค เราเข้าใจแล้ว โอเค โอเค ไป เดิน เดิน โอเค เราต้องกระโดด กระโดด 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 นี่คือพยายามว่ายน้ำอยู่นะทุกคน เออ พยายามว่ายน้ำอยู่นะ ใกล้จะถึงละ อีกนิดเดียว เป็นการว่ายน้ำที่ยาวนานมาก ไอ้เหี้ยผีจะมาปะเนี่ย มึงเอาดีๆ โอเค แค่แบบทุกคน แค่กด เอ่อ กดเดินอะมันก็เดินแล้ว <laughs> ไม่ต้องพยายามกระโดดก็ได้ อ๋อ ขึ้นได้เลยทุกคน อ๋อ มันขึ้นได้ โอ้ my god ทุกคน ฉันชนะแล้ว เห็นฉันไหม นั่นคือตัวฉันเองสีม่วง นางผมม่วง เอ้ย ฉันชนะแล้วทุกคน โอ้ my god ดูสิ โอ้โห เป็นไง เป็นไง เน่เน่ฉันชนะแล้วทุกคน โอเค ทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเกมด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้เล่นเกมไหนก็สามารถพูดคุยเมาท์มอยได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บายบาย I love you.